13 บทเรียนชีวิต ถึงเราจะโมโหก็อย่าสู้กับคนโง่ 1. เวลามีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่นเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน วิธีการที่ดีที่สุดคือไม่ต้องสนใจอีกฝ่าย เพราะต่อให้เราแก้แค้นไป ก็จะทำให้อีกฝ่ายโกรธและแก้แค้นกลับมา ไม่รู้จักสิ้นสุด 2. ต้นทุนเรื่องเวลาสำคัญมาก หากมัวแต่ต่อสู้กับคนพาล เวลาของคุณที่จะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นก็จะหายไป 3. อย่าคิดว่าคนที่อวดดีคือคนที่แข็งแกร่ง 4. คนที่ประสบความสำเร็จมักจะใช้เวลาและมันสมองไปกับการเลือกหาหนทางที่จะเอาชนะ โดยไม่ต้องต่อสู้ 5. คิดให้รอบคอบก่อนที่จะโพสต์ข้อความอะไรสักอย่าง 6. อย่าตอบสิ่งใดๆ สิ่งต่างๆในทันที ต้องคิดก่อน 7. ในการทำงานมีคู่แข่งได้ แต่อย่ามองว่าเป็นศัตรู 8. หากต้องเจอคนที่ไม่เคยพบกันมาก่อน ให้พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับคนคนนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เราสามารถอ่านวิธีคิดของเขาได้ 9. ให้ความเคารพอีกฝ่ายไม่ว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน 10. ความอ่อนน้อมถ่อมตนคือเคล็ดลับแห่งความสำเร็จ 11. จงกระโจนเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนเก่ง 12. เมื่อเจอวิกฤตให้คิดเสียว่ามีโอกาสอยู่ในนั้นเสมอ 13. หาให้เจอว่าเป้าหมายของคุณในชีวิตคืออะไร และพยายามโฟกัสมีสมาธิที่จะมุ่งไปหามัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ